สวัสดีวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้อย่าลืม แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ @kawin99 แอดไปรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ทีเด็ดคัดเน้นๆ 1 คู่คืนนี้นะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ ลงสนามเวลา 02:45 น.นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านที่แอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้เรทราคาต่อรอง เปิดให้ลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะในบ้านได้3-1นะครับ ก่อนหน้านั้นเล่นที่บ้านลิเวอร์พูลก็ชนะได้3-0นะครับ มาดูผลงานของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ผลงานลิเวอร์พูลก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ หลังๆนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ แต่นัดล่าสุดนี่บุกไปเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ2-2นะวันนั้นโอ้โหเล่นกันมันมากนะครับนะผัดกันนำผัดกันตามนะครับ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับนัดล่าสุดนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกก็เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้4-0เลยนะครับนะคู่นี้ก็ต้องบอกว่าสูสีแน่นอนสำหรับคืนนี้นะครับ เพราะว่าทั้ง2ทีมมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ติดโควิดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยตัวติดโควิดมีฟาบินโญ่ ฟานไดเตียโก้ คันตาล่า เคอร์ติสโจนพวกนี้ติดโควิดหมดเลยนะ ตัวเจ็บก็มีดิวอกโอริกี้นะครับนาธาเนียลฟิลิปนะโดนแบนก็มีแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับที่โดนแบนนัดล่าสุดนะครับ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับตัวติดโควิดก็โอ้โหเพียบเหมือนกันนะยานิกเวสเตอร์การ์ดอิเคียนาโชอายอนเซ่เปเรสอาดามาลุกแมนนะครับพวกนี้ติดโควิดนะครับ ส่วนตัวเจ็บก็หน้าเดิมๆนะครับจอห์นนี่อีแวนเจมส์จัสตินนะครับโชยุนซูนะครับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ วันนี้ทั้ง2ทีมก็ต้องจัดทีมแบบผสมผสานนะครับ rotation กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลก็นำทัพมาโดยฟีมิโน่นะครับนะแล้วก็มีมินามิโนะนะครับอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างมอร์ตันนะครับนะเจมิลเนอร์นาบีเกอิต้านะครับ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ มีแพทสันดาก้านะครับนะนำทัพมาแล้วก็ ดูบรีฮอลนะครับเจมส์แมดดิสันแฮร์รี่บาร์นนะครับยูริเตลิมันนะพวกนี้นะครับพร้อมลงสนามนะวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะไม่รู้ออกหน้าไหนเหมือนกันเรทราคาเนี่ยเปิดมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับเฮีย แนะนำเลยนะครับจัดไปครับลองไปยาวๆนะครับ นะเลสเตอร์ซิตี้ครับ เกมสูสีแบบนี้กินกันยากแน่นอนนะครับใน90นาทีนะมีโอกาสเสมอสูงมากครับตัวเดียวเน้นๆวันนี้ชี้ชัดไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube เฮียด้วยนะครับนะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ